สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแพงครั้งเกม Monster Hunter World Iceborne เอาล่ะ คลิปอัลบาที่เป็นทีมมาแล้วค่ะ ก็
マーラハバービファル
น่าจะไกด์ได้ระดับหนึ่งเลยแล้วก็
アルバトリオンハイミエホ。
ใครที่บอกว่ารอดูแพงโซโล่แพงโซโล่ผ่านแล้วนะแต่ว่ามันเป็นโซโล่ตัวแรกมันก็เวลาไม่ค่อยสวยนะคะ
ルテラファヒガイファトニオディエメ。
ประมาณ 30 กว่านาทีเนาะ ก็ถ้าจะดูกันก็เดี๋ยวแพงจะลงคลิปไปให้ดูนะคะ หลังจากคลิปนี้แหละ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยอัลบาเนี่ยเขาจะมีชื่อ quest 2ชื่อเนาะ ไอ quest เนี้ยมันขึ้นว่า Evening เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปที่แพงโซโล่มันจะขึ้นว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างอะ Death Star หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ อันเนี้ย Star Wars เลย อันนั้นอะคือ ชื่อ quest มีผลกับตอนที่ว่า อัลบาจะเป็นร่างอะไรนะคะ มันบอกไว้ Evening เนี่ยลงมาจะเป็นร่างไฟก่อน ในขณะที่ไอ Death Star ของแพงเนี่ยลงมามันจะเป็นร่างน้ำแข็งก่อนนะคะ อะไรแบบนั้น โอเค ก็ปืนที่แพงใช้ในคลิปเนี่ยมันเป็น
ラスガ
เขาเรียกอะไรอะ
マラミク。
ปืนของอัลบาเองนั่นแหละ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะใช้เซตนั้นเนี่ย แพงใช้ปืน Aqua Shot ลองลงกับทีมดูก็ได้นะคะ ในการแบบล่าฟาร์มของอะเนาะหรือไม่ก็ถ้าใครที่ดูไลฟ์แพงก็ใช้เซตนั้นก็ได้เหมือนกัน ส่วนเซตที่แพงพูดถึงนั้นคือเซตนี้ค่ะ โอเค เซตนี้เนาะก็เซตนี้นั้นเขาจะยิงสถานะได้ด้วยเนาะก็ช่วยเพื่อนยิงหลับได้ยิงอะไรได้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเค ยิงหลับยิงชา โอเค แต่ว่าด้วยความที่ว่า อัลบาเนี่ยเขาจะแพ้แต่ละร่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ร่างไฟแพ้น้ำแข็ง3ดาว ในขณะที่ไฟไม่เข้า ร่างน้ำแข็งแพ้ไฟ3ดาว แต่น้ำแข็งก็ตีไม่เข้า ส่วนร่างมังกรเนี่ยทุกธาตุจะเป็นดาวเดียวหมดเลย ยกเว้นมังกรเองจะเป็น2ดาว ซึ่งปืนแพงนั้นยิงธาตุมังกรได้ไม่ดีนัก คือหมายความว่าแพงยิงได้ไม่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็กระสุนค่อนข้างจะน้อย ดังนั้นแล้วเนี่ยแพงก็เลยแบบ เอ้ย เอามังกรมาอย่างเดียวไม่คุ้มแน่นอน เอาน้ำมายังยิงเข้าบ้าง อะไรแบบนี้เนาะ ส่วนไอ้ไฟกับน้ำแข็งแพงเก็บไว้ยิงในร่างที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ ยิงในร่างที่มันเป็นน้ำแข็งกับไฟแทน แล้วก็ชุดของแพงนั้นในเซตนี้แพงจะจัดบิวคือแบบ มี2ธาตุนะคะ มี2ธาตุบิวสุดก็คือไฟกับน้ำแข็งนั่นแหละเนาะ ก็คือในจังหวะที่มันเป็นไฟแพงก็จะยิงน้ำแข็งได้ support เพื่อนได้ ในขณะที่เป็นน้ำแข็งนั้น แพงก็จะยิงไฟ อะไรแบบนี้เนาะ โอเค ในทีมนั้นแพงแนะนำว่า อันนี้สำหรับทีมแพงนะคะ ควรจะมีมังกร น้ำแข็งไฟอย่างละธาตุเนาะ ในกรณีที่เป็นปืนก็ค่อยว่ากัน แต่ของแพงนั้นเป็นแพงเป็นปืนคนเดียวค่ะ ซึ่งปืนนี้สามารถจะยิงได้ทั้งสองร่าง แต่ว่าแพงจะมีประโยชน์น้อยมากในตอนที่เขาเป็นร่างมังกร เพราะว่าแพงจะยิงแทบจะไม่ค่อยเข้าเลยทีเดียว นอกจากจะใช้ น้ำหรือว่า มังกรช่วยยิงบ้างเนี่ยเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยแพงจะยิงไม่ค่อยเข้าละ โอเคเพราะว่าธาตุมันจะเข้าเหลือ1ดาวจาก3ดาวนะคะ เอาบานั้นแพงแนะนำว่า จำเป็นต้องมีธาตุค่ะ sticky หรืออาวุธรออื่นๆไม่คุ้มโอเคอาจจะช่วยได้ในการลดเลือดมันก็จริงแต่ว่า ยังไงก็ตามเขาก็ต้องปล่อย ulti ถูกไหมซึ่ง ulti เนี้ย ulti ของเขาเนี่ย คือการระเบิดออกมาหลายๆธาตุพร้อมกัน ก็เอาบาร์ตัวนี้มันมีทุกธาตุแล้วนะคะ การจะทำให้ ulti นั้นหยุดลงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เราห้ามมันไม่ได้แต่ว่าเราสามารถทำให้มันเบาลงได้ด้วยการทำให้เขา flinch แบบนี้ค่ะเห็นไหมตะแกะหัวทิ่ม จะทำยังไงให้เขาล้มกลิ้งแบบนั้น ต้องเอาธาตุที่ตรงกันข้ามกับเขาอะธาตุที่เขาแพ้ทางในร่างนั้นๆนะคะ ไปตีให้เขาถึง damage จุดหนึ่งอะถึง damage ธาตุจุดหนึ่งอะ เขาถึงจะแบบล้มอะต้องตีธาตุให้ถึงอะนึกออกไหม เป็น DPS ธาตุเช็คอะ <laughs> โอเคประมาณนั้นก็นั่นแหละคือของตี้แพงนั้นจะมีน้ำแข็ง1ไฟ1แล้วก็มังกร1ตอนที่เป็นร่างไฟเนี่ย แน่นอนว่าอาวุธธาตุไฟก็จะตีเขาเบาใช่ไหมก็คนคนนั้นเขาก็จะช่วยเปิดแผล เป็นอะไรที่ดีมากเลยเปิดแผลเกาะหรือว่าช่วยตบเป็นครั้งคราวแล้วก็พอมีปัญหาอะไรเขาก็ ช่วยซับเพื่อนในทีมนะคะถึงเวลาก็พอไม่มีอะไรทำเราก็มาช่วยตีเอารอเข้าอะไรแบบนี้เนาะตีเข้าเรื่อยๆก็สลับกันไปนะคะเฟสไหนใครมีประโยชน์ใครเป็นคนตีสลับกันไปวนไปช่วยๆกันซับ ในทีมแพงนั้นเอาเสาฮิวไป2คนนะคะก็คือตอนที่เขาออกท่าใหญ่เนี่ยเดี๋ยวแพงจะแสดงให้ดูก็แค่ปักเสาแล้วก็ ยืนเกาะกลุ่มกันเนาะแล้วก็เอาแอสเทราแจ็คกี้หรือว่ายาเนี่ยไปยืนกินก็ผ่านแล้วค่ะ แต่ว่าต้องทำให้เขาล้มกลิ้งให้ได้นะซึ่งเขาจะล้มกลิ้งได้เนี่ยต้องใช้อาวุธธาตุเท่านั้นนะคะ โอเค เอาบานั้นถ้าสมมุติเขาหักเนี่ย เขาจะถูกล็อกติดอยู่ในร่างนั้นน่ะ ในธาตุนั้นน่ะไปสักพักหนึ่งเลยง่ายๆคือสมมุติว่าเขาหักในร่างไฟเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างอื่นได้จนกว่าเขาจะใช้ท่าใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นการ reset ของเขาอะเนาะเขาของอัลบานั้นหักได้2ครั้งส่วนที่แตกได้จะมีปีกแล้วก็หางตัดได้นะคะสวยงามมากเลยอะหางเขาอ้วนมากเลยอะ แล้วก็ skill ที่แพง ค่อนข้างจะแนะนำเลยคือ Bite Resistance นะคะเพราะว่าการติดธาตุมังกรนั้นทำให้เรายิงธาตุไม่ออก เนี่ยท่าใหญ่ที่1โอเค ตะกี้นี้เขาล้มกลิ้งไปแล้วถูกไหมที่เขาร่วงลงมากลางอากาศอะ เนี่ยแหละ ทีเนี้ย damage ธาตุจะเบาลงเห็นไหมคะช่วยกันยืนกินแล้วก็ปักเสาเนี่ยช่วยกัน สาเหตุที่แพงให้ใช้ Accelera Jerky เพราะว่ายาเรามีจำกัดค่ะเนื่องจากเราจะกลับแคมป์ไม่ได้เนาะเราใช้ควันเขียวอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย เราต้องใช้สอยอย่างประหยัด ก็ถ้าสังเกตดีๆน้ำที่เขาปล่อยมาเนี่ยมันติดไฟได้ด้วยแพงกับคุณแฟนก็เลยคิดกันเลยว่า มันน่าจะเป็นน้ำมันเนาะ เพราะว่ามันจะมีท่าที่เขาพ่นน้ำลงพื้นแล้วเขาพ่นไฟตามค่ะไฟลุกเต็มเลยน้ำเปล่ามันไม่ติดไฟแบบนั้นหรอก <laughs> แล้วก็อีกอย่างคือตอนที่เขา เรียกอะไรอะเอาสายฟ้าช็อตหรือว่าพ่นไฟใส่น้ำแข็งของเขาเนี่ยมันจะละลายลงมาเป็นกองไฟเลยอะหรือไม่ก็คือแบบน้ำแข็งเนี่ยเวลาที่เขาใช้ท่าใส่ลงไปเนี่ยแล้ว แบบโดนสายฟ้าเงี้ย แล้วมันเป็นน้ำแข็งก้อนแดงๆเนี่ยบางคนที่บอกว่าเอ้ยไปหลบหลังน้ำแข็งรอดนะน้ำแข็งระเบิดใส่เป็นธาตุมังกรนะคะตอนที่โดนสายฟ้าระเบิดเนี่ย ไม่รอด กระเด็นเลยแหละ แล้วก็อัลบาเนี่ยสามารถจับเขาชนได้ เห็นหินด้านหลังเขาไหมแง่งหินใหญ่ๆนั่นน่ะมันจะมีอยู่ประมาณ2จุดมั้งถ้าแพงจำไม่ผิดก็ต้องชนจังๆเลยนะคะมันถึงจะร่วงเนาะชนแฉลบชนอะไรไม่ยอมชนให้ ไม่ยอมฟลินได้ ก็ ใครจะเล็งอะไรยังไงก็ดีๆอะเนาะของกลุ่มแพงเนี่ย พยายามบอกกันว่าถ้าเกาะแล้วตบแล้วมันไม่ชนก็เปิดแผลไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสีย ฟรี เลือดมัลติเนี่ยประมาณแสนต้นๆประมาณนั้นนะคะเพราะว่าดูจากที่ เอามันไปฟลินเนี่ย ประมาณ 2,000 กว่าเลยอะ ก็ เนาะการฟลินเนี่ยมันลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ทีมต้องแบบเป็นงานเลยจะบอกว่าเอ้ยขอแบกหน่อยช่วงนี้แพงคิดว่ายังแบกกันไม่ไหวเนาะทุกคนต้องรู้หน้าที่ทุกคนต้องแบบเป็นงานต้องช่วยกันนะคะแบบไปยืนเฉยๆให้เขาแบก ไม่ช่วยเขาเลยอันนี้ไม่ไหวแต่ในกรณีที่มี sup หรือ full sup เนี่ยก็ ถ้าสมมุติ sup เป็นงานแล้วอีก3คนเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ ตีดีเนี่ยเป็นหน้าที่เนี่ยแพงมองว่าการจะจัดทีมแบบไหนอะมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่ทีมแล้วแต่ การเล่นของแต่ละคนแต่ละทีมนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าจัดการกันดีๆทุกคนก็น่าจะสนุกกับโอ้โหพ่นน้ำมันทุกคนก็น่าจะสนุกกับ เขาเรียกอะไรอะการวางแผนของกลุ่มตัวเองอะไรแบบนี้เนาะ ก็แพงก็จะบอกว่าเนี่ย มันเป็น แนวทางของกลุ่มแพงอะเนาะตะกี้นี้เพื่อนแพงติดมือนะคะ มีคนคุ้นชื่อ Party ไหม เขามาจาก ช่องดีมาทิโอนะคะก็ ถ้าชอบข้อมูล monster หรือว่ารายละเอียดต่างๆของ monster เนี่ยก็สามารถไปติดตามช่องของน้องเขาได้นะคะเดี๋ยวแพงจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ โอเค แหมเปิดแผลแล้วมันดีงามจริงปืนอัลบาเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันยิงสถานะใดๆไม่ได้เลย ซึ่งในขณะที่ปืนธาตุอื่นๆเนี่ยเขาจะยิงสถานะได้บ้างนิดหน่อยเนาะแต่ก็อย่างน้อยก็ ถ้าแพงเลือกมีธาตุเดียวแล้วก็ยิงสถานะได้ ก็เท่ากับว่าแพงจะตีเบามากแพงต้องแบบ ฝากความหวังไว้ที่เพื่อน ช่วยซับไม่ได้ช่วยตีไม่ได้ ต้องบอกว่าช่วยซับได้แต่คือแบบพอธาตุหมดก็หมดละได้ทีละครั้ง อัดทีนึงชาทีนึงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็นอกนั้นฉันก็ตีไม่ค่อยได้ละ ฉันก็เลยตัดสินใจว่าโอ๊ย <laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรไหม เกือบแล้ว บอกว่าเวลาจะใช้ท่าเนี่ยต้องระวังเพื่อนนิดนึงเนาะแต่ว่าทางคุยกับน้องเขาแล้วตอนในตี้ก็ขำๆกันแบบน้องเขาบอกว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันผมวิ่งมาแล้วอยู่ๆพี่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนเกาะหัวเขานั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละตอนเกาะหัวเขานั้นเนี่ยแพงแนะนำว่าตอนที่เขาใช้สายฟ้าแป๊บๆอยู่ที่หัวอย่าไปเกาะนะคะมันเหมือนเกาะหัวคิรินอะเลือดเราจะลดแบบ แป๊บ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 รัวๆเลยแล้วผ้าคลุมก็แตกแล้วเราก็ร่วงลงมาอย่างเร็วเลยค่ะ เอ้ยจังหวะที่เขาน้ำลายยืดเนี่ย คือเป็นจังหวะที่ดีงามในการเปิดแผลเขามากเลยเนาะ มีคนบอกว่า เสียงร้องของ Alatreon เนี่ย เขาเหมือนคิงกิโดล่าเลย ไปฟังดูดีๆอ่ะก็ เหมือนจริงๆอ่ะเหมือนคิงกิโดล่าจริงๆในก็อดซิลล่านะคะเจ้ามังกรสามหัวที่ใช้สายฟ้าเนาะ ก็ อาจจะเป็น Easter egg ของทีมงานก็ได้ นี่แพงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ระเบิด มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่อันตรายคือโนวาของเขาอะนะคะมันจะเป็นโอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะเป็นโนวาที่แบบเป็นธาตุมังกรแทนอะคือบินโฉบมาแล้วก็ระเบิดบึ้มกลางอากาศท่านั้นก็อันตรายมากนะคะ เฮ้ยแพงไม่ได้ตายมันกลับมาเติมกระสุน นั่นแหละค่ะทางเดียวที่เราจะกลับแคมป์มาได้นั่นก็คือการตายเท่านั้นเพราะเราใช้ควันเขียวไม่ได้โอเคแพงได้กลับมาเติมกระสุนละกระสุนมังกรกับยา ต้องลงไปช่วยเพื่อนก่อน Crystal Burst ดีมากๆเลยจริงๆเพราะว่า ในการที่จะ cancel ท่าของเขาเนี่ยเวลาแบบ เขาบินบินอยู่แล้วเขาจะออกท่าเพื่อนเราฟลินอยู่เรายิงไปเนี่ยเขากระตุกนะคะก็ยิงได้เรื่อยๆด้วยนะ แต่ว่า แพงบอกเลยตอนขี่เจ้าออนบาร์เนี่ย เหนื่อยค่ะเพราะอะไรเพราะเขาดิ้นมาก ก็ในกลุ่มแพงก็เลยแนะนำกันว่าให้กด โฮเอาไว้นะกด R ค้างไว้ R2 มั้งใช่กดไว้อะให้เกาะมอนเป็นหลัก ไม่ต้องขยับตีเขามากนะเพราะเขาดิ้นเยอะมากแล้วก็ให้เพื่อนคนข้างล่างเนี่ยช่วยยิง Crystal Burst เนี่ยใส่ ทำให้เขาร่วงไวขึ้นโอ๊ะ คนไทยบินได้ แล้วก็เราจะแฟลตเขาร่วงได้เนี่ยเฉพาะตอนที่เขาตาเหลืองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เกาะเขาตอนตาเหลืองเนี่ย อ้าว ulti แล้ว เกาะเขาตอนตาเหลืองเนี่ยตอนเขาบินเนี่ยเราสามารถจะ flinch เขาร่วงลงมากระแทกพื้นได้เลยเนาะไม่เหมือนคูชานเนาะอันนั้นบินซะสูงใช่ ระดับบินของเขานั้น ดิ่งลงพื้นได้สบายอยู่ค่ะ เกือบตายใครที่ใช้เซตซาฟี่ก็อย่ายิงเพลินจนตัวตายนะคะระวังเลือดด้วยเนาะ <laughs> ของกลุ่มแพงถ้าใครตายจะไม่มี การประนามกันเกิดขึ้นไม่มีการดุกันเกิดขึ้นแต่ว่าแซวยันลูกบวชค่ะแน่นอน <laughs> โอ้ยอีกแล้ว ที่เห็นอย่างนี้คือแพงใส่ evade 5นะคะไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันกลิ้งชิวจังเลยก็ถือเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน ตาเหลืองอีกแล้วโอ้เดี๋ยวโอเค ท่านี้ กลิ้งสวนได้นะคะก็กะจังหวะดีๆแล้วกลิ้งสวนเอาได้เลยเพราะว่าเขาพ่นสุดแมปแน่นอน กวาดยาวๆเลย คือสุดแมปของแพงนี่หมายถึงแบบ หันหัวแบบ หันได้แบบ นึกออกไหม180 องศา คือใครที่คิดว่าอยู่ข้างตัวเขารอดนี่ไม่รอดนะคะ <laughs> หันมาถึง แต่ว่าถ้าวิ่งสุดแมปเนี่ยก็อาจจะรอด เพราะว่าไฟเขามาไม่ได้แบบ สุดแบบเซโนเนาะโอเคหางขาดแล้ว เขาไม่แตกไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องล็อกธาตุเขาเนื่องจากว่าทุกคนน่ะตีเข้าทุกธาตุโอ๊ยมันก็ตีแทงเข้าเหมือนกัน เจ็บจังเลย ยิงอย่างนั้นนี่ฆ่าตัวตายเลยนะเนี่ยอยากแล่หางจังเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอเค แพงเคยเบลอด้วยนะแบบว่าโอ๊ยมันอยู่ในร่างเนี้ยแล้วแพงก็แบบเอ๊ะทำไมยิงเบาจังวะ อ๋อใช้ไฟยิงไฟโอเค ก็ในการล้มตี้แต่ละครั้งโอ้กระสุนมังกรดีงามมากในการล้มตี้แต่ละครั้งเนี่ย ทำให้เขา ล้มกลิ้งได้สักทีนึงเนี่ยก่อนเขาออกอันติเนี่ย ก็ดีแล้วอะค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเฉลี่ยประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยเขาก็ตายละคือเลือดเขา คือเขาไม่ได้อึดมากอะแต่คือเขามี mechanic ที่ ต้องทำตามพอสมควรเลยออกมาฆ่าแบบคนที่แบบว่าบอกว่าโอ๊ย sticky ลงไปแป๊บๆเดี๋ยวก็ตายโอเคมันอาจจะกระตุกไวอะไรไวแต่ว่า คุณก็ไม่สามารถจะหยุดความแรงของ ulti ได้ก็ตายอยู่ดีแต่ว่า ถ้าใครที่คิดว่าโอ๊ยเราตายแล้วตั้ง4ครั้งรวม insurance แล้วก็ safeguard เนี่ยอาจจะลองเอา sticky ไปฆ่าเขาดูก็ได้นะคะก็ลองดูก็ได้แพงแต่แพงไม่ลองอ่ะล่วง แพงคิดว่าแพงใช้ปืนเนี้ยสบายกว่า ในคลิปที่แพงโซโล่นั้นแพงก็สบายนะ แต่คือเหมือนกับว่า แพงยังพลาดเยอะหน่อย อันนี้รู้ตัวเลยต้องเดี๋ยวก็แบบถ้ามันมีเวอร์ชันปรับปรุงเนี่ยแพงก็จะปรับปรุงนะคะ ก็คือเหมือนกับจะเอามาลงใหม่อะเนาะ ถ้าเวลามันดีขึ้นกว่านี้หน่อยนึงอะเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันนานเนี่ยแพงรู้ตัวว่าแบบ แพงพลาดเยอะมากอะพลาดเยอะจริงๆ คือแบบ ไอ้ท่าที่ควรจะหลบก็ หลบไม่ทัน ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าแพงลดจีเวทจาก 5 เหลือ 3 ด้วยนะคะ บางท่าแพงก็จะแบบกะจังหวะไม่ค่อยถูกอะเนาะในคลิปนั้น โอ๊ยมันจะตายแล้ว กะโหลกขึ้นแล้ว ก็ถ้าสำหรับใครที่แบบเฮ้ยทำไมกะโหลกอัลบาไม่ขึ้น สู้กับอัลบาแล้วเนี่ย อย่าลืมไปเขาเรียกอะไรอะอยากได้หาง อย่าลืมไปคุยกับบรรณารักษ์นะคะ ลุงหนังสืออะเนาะ เขาจะได้อัปเดตข้อมูลให้เราอะนะคะ โอ้น้ำแข็งระเบิด น้ำแข็งใส เห็นแล้วอยากกินน้ำแข็งใสน้ำแดง ชนไหม ชน ระยอง อ้าว ไม่ชน เห็นไหมตะกี้เนี้ย ตะกี้นี้คือแบบแฉลบนิดเดียวเขาก็ไม่ให้อ่ะ ต้องเข้าเป้าตรงกลางอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะแทงยิงน้ำเบา โอ๊ะ แต่มันก็ตาย เยี่ยม แลหาง โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นั้น ปิ้ง ชอบกดไลค์ ใช่กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
One, two, 1, 2, 3, 4.